ทางสร้างเพิ่นกลับก่อนเพราะว่า อ่าเพิ่นเบิดแนวเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นถ่าเครื่องว่าซั่นจ้ะเนาะเมื่อกี้นี้ก็ทางบ่แสนได้ แวะเอารายการเครื่องโครงหลังคาแล้วก็กับ อ่าปล่องเยี่ยมเนาะ พี่น้องเอ้ยก็ พังเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะพังเบิ่งมื้ออื่นเขาว่านั่นก็ จังสิได้สร้างเครื่องสร้างของเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่า เพราะว่า ได้ถ่าเครื่องอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เบิดในเฮ็ดแล้วตอนนี้เพิ่นเทคานเนาะเทคานยังถ่าแต่ดินดินก็ยังบ่ทันได้ดินก็บ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ๋อโธ่ อ๋อโธ่โอ้หน้าคานเพิ่นนี่งามขนาดเนาะ เป็นเหลี่ยมคักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย
แป้นแป้นงาม
เป็นงามเนาะ
แป้นงามกับคานก็งามเลย
เออเพิ่นโอ้ทางนั้นเพิ่นแกะแบบออกเบิดแล้วเนาะ แกะแบบแล้วก็แอลอะไรพุ่นน่ะ ยังแต่ดินบัดนี้ยังบ่ได้จะมาใส่ ถ้าดินเนาะเพราะว่าดินนี่เพิ่นโทรสั่งแต่ว่าตั้งแต่มื้อมื้อก่อนบ่ได้มื้อบ่แสนเมื่อผู้ดินนี่ยังบ่ทันได้มาส่งอยู่เนาะ
ไอเดียเพิ่นก็บ่ธรรมดาเนาะ
แบบบ่ได้ก่อเนาะให้เสียบล็อกเนาะ
บ่
เออแบบว่า
แต่ก็เอาดินเข้าพื้นแล้วก็
ห้องๆเอาแล้วก็เทคานไว้เลยเนาะ
แม่น
บ่ได้ก็ก็คือว่ามันแข็งแล้วก็เฮาเอานี่ออกปุ๊บก็มันเอาดินเข้ามาแล้วก็มันไล่เลยเนาะ เอาพี่น้องเนาะสรุปแล้วห้องนี่เนาะ เดี๋ยวทางบ่แสนสิสรุปอ่าเรื่องเฮ็ดห้องสู่ฟังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสรุปแล้วห้องนี่เฮาสิเฮ็ดแบบนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเอาตามแผนที่เฮาเคยเว้ากันไว้กับทางผู้ใหญ่เนาะหรือว่าทางแม่เพชรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่า ตามแผนที่บ่แสนเว้าตอนนั้นน่ะมันมันจะแคบเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ <laughs> คอมเมนต์มาว่ามันสิแคบเนาะ สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดมีน้องมีในซี่นะ สมมุติว่าสิเฮ็ดแบ่งครึ่งซี่นะมันจะแคบเนาะ ก็เลยว่าบัดนี้น่ะ อันนี้สิเฮ็ดเป็นห้องนึงเนาะ ต่อมานี่ก็เป็นอีกห้องนึง ถือแบบห้องไผห้องมันเลยนะแบบบ่ต้องว่าเออแบ่งแบ่งคือเฮาก็สิได้ห้องเต็มที่เลย แล้วก็ได้กว้างเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้นะ เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาอีกวันนี้เนาะอยู่ที่ หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องสายฝนเด้อพี่น้องเด้อ แดดแหมเปี้ยงเปี้ยงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดไปทางบนฮ้อนแห้งกี่เด้กระโดดแท้เนาะ พอโตทั้งแดดทั้งฮ้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเข้าสู่ ฤดูฮ้อนอย่างเป็นทางการคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเพื่อสุผู้สู่คน พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด บ้านเฮือนซานของทางทูโจยหรือว่าน้องสายฝนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางสร้างเพิ่นก็ ว่ากลับแล้วบ่เนาะบัดนี้สร้างกลับแล้วบ่ฮะ ฮะกลับแล้ว
จับเลยได้
เอ้า
มีแค่เอาสบายดีเด้อ
<laughs> เลยเลยเลยสบายดีไอ้ เลยเลยเลย อ่าพังมือเด้อพังมือเด้อโดยโดยโดย อืม พี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นจนกลับบาดนี้เอ้าเนาะกลับป้าบ่แสนนะบาดนี้พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นกลับก่อนเพราะว่า อ่าเพิ่นเบิดแนวเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นถ่าเครื่องว่าซั่นจ้ะเนาะเมื่อกี้นี้ก็ทางบ่แสนได้ แวะเอารายการเครื่องโครงหลังคาแล้วก็กับ อ่าปล่องเยี่ยมเนาะ พี่น้องเอ้ยก็ พังเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะพังเบิ่งมื้ออื่นเขาว่านั่นก็ จังสิได้สร้างเครื่องสร้างของเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่า เพราะว่า ได้ถ่าเครื่องอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เบิดในเฮ็ดแล้วตอนนี้เพิ่นเทคานเนาะเทคานยังถ่าแต่ดินดินก็ยังบ่ทันได้ดินก็บ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ๋อโธ่ อ๋อโธ่โอ้หน้าคานเพิ่นนี่งามขนาดเนาะ เป็นเหลี่ยมคักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย
แป้นแป้นงาม
เป็นงามเนาะ
เป็นงามกับคานกับงามเลย
เออเพิ่นโอ้ทางนั้นเพิ่นแกะแบบออกเบิดแล้วเนาะ แกะแบบแล้วก็แอลอะไรพุ่นน่ะ ยังแต่ดินบัดนี้ยังบ่ได้จะมาใส่ ถ้าดินเนาะเพราะว่าดินนี่เพิ่นโทรสั่งแต่ว่าตั้งแต่มื้อมื้อก่อนบ่ได้มื้อบ่แสนเมื่อผู้ดินนี่ยังบ่ทันได้มาส่งอยู่เนาะ
ไอเดียเพิ่นก็บ่ธรรมดาเนาะ
แบบบ่ได้ก่อเนาะให้เสียบล็อกเนาะ
บ่
เออแบบว่า
แล้วก็เอาดินเข้าพื้นแล้วก็
ห้องๆเอาแล้วก็เทคานไว้เลยเนาะ
แม่น
บ่ได้ก็ก็คือว่ามันแข็งแล้วก็เฮาเอานี่ออกปุ๊บก็มันเอาดินเข้ามาแล้วก็มันไล่เลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสรุปแล้วห้องนี่เนาะ เดี๋ยวทางบ่แสนสิสรุปอ่าเรื่องเฮ็ดห้องสู่ฟังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสรุปแล้วห้องนี่เฮาสิเฮ็ดแบบนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเอาตามแผนที่เฮาเคยเว้ากันไว้กับทางผู้ใหญ่เนาะหรือว่าทางแม่เพชรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่า ตามแผนที่บ่แสนเว้าตอนนั้นน่ะมันมันจะแคบเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ <laughs> คอมเมนต์มาว่ามันสิแคบเนาะ สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดมีนอกมีในซี่นะ สมมุติว่าสิเฮ็ดแบ่งครึ่งซี่นะมันจะแคบเนาะ ก็เลยว่าบัดนี้น่ะ อันนี้สิเฮ็ดเป็นห้องหนึงเนาะ ต่อมานี่ก็เป็นอีกห้องหนึง ถือแบบห้องไผห้องมันเลยนะแบบบ่ต้องว่าเออแบ่งแบ่งคือเฮาก็สิได้ห้องเต็มที่เลย แล้วก็ไล่กว้างเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้นะเพราะว่านี่มันเป็นโตเฮือนเลยโดยเฉพาะเด้ อยู่ที่ภายนอกอยู่ทางนี้นะเป็นภายนอกเลยทางนี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นภายนอกเนาะ ภายนอกของเฮือนอันนี้ประตูเข้าประตูก็เฮาสิตั้งมงกบใส่ใส่มงกบอยู่นี้เนาะ ตั้งอยู่ขอบได้จะงามเนาะ
แม่น
อยู่กลางบ่งามบ่
บ่งามกว่านี่ก็ชอบเท้าที่แล้ว
มันจะงามเนาะ
จะงาม
ถ้าตั้งกลางบ่อยากงามเนาะ
แม่นตั้งอยู่ขอบปึ๊บนี้
ตั้งกลางบ่อยากงามแล้วประตูมันต้องตั้ง ตั้งอยู่ขอบหน่อยนึงเนาะ อ่าตัวนี้ตั้งอยู่ขอบนี้หรือว่าขอบนี้เนาะ อ่าตามเฮาสิตั้งนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ป้องเยี่ยมนี่ว่าแสนสร้างเอาเป็นป้องเยี่ยมแบบ อ่าวงเหลียวเนาะวงวงหนึงสินะแบบว่าบ่ต้องแบบใช้บานคู่สินะแต่ว่าแต่ว่าหากสิตั้งสองปองคือเก่านี่ นี่ เฮาต้องตั้งมันจังได้แบบงามอ่ะนะ อ่าตั้งนี่ปองหนึงเนาะสมมุติว่าเฮาแล้วเฮาจังเบิ่งนำกันบัดว่าเฮาตั้งอะนะ อ่าตั้งปองหนึงแล้วก็ มาอีกตัวอีกปองหนึงอะนะแต่ว่ามันเป็นปองอย่างละปองซี่อะนะ อ่าอย่างละปองก็เพิ่นนี่เป็นสองปองคือเก่าสมมุติว่าเฮาเอาเป็น อ่าเป็นบานคู่มันก็สิติดกันอันนี้นี่มันบ่ได้ติดกัน ทางนั้นก็คือการใส่อีกสองปอง แต่เบิ่งนี่น่ะเบิ่งนี่ใส่ปองเดียวตัวนี้
แม่นเดียว
ปองเดียว นี่ก็ปองเดียว อ่านี่ก็ปองเดียวก็ถือว่าเป็นหกปองทั้งหมดเนาะ อ่าถือว่า แบบแบบนี้ถือว่าแบบกว้างนะพี่น้องเนาะห้องนี่
สรุปแล้วนะทางนั้นน่ะบ่มีประตูออก
สมมุติมีประตูออกเนาะ
ปิดเลย
อ่าปิดเลย ทุกได้บ่มีประตูเลยเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดเป็นห้องเด้
เอาเฮ็ดห้องเลยเนาะ
เฮาเฮ็ดห้องเนี่ยเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเป็นห้องนอนน่ะเฮาสิบ่มี คันว่าเฮาไปเฮาก็ต้องออกไปพุ่นบัดนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดห้องโถงห้องอิหยังจังซี่เลยบัดนี้นะ
แม่นออก
อ่า เพราะว่ามันมันมันบ่มันบ่ได้ มีแบบว่าทั้งนอกทั้งในหรือว่ามีส่วนอิหยังต่อซี้นะ <coughs> เพราะว่ามันเป็นห้องโดยเฉพาะเด้ ถือว่าบ่ได้ตั้งหยังบัดนี้นะ คันคือว่าไปคันคือว่าคันคือว่าเฮาออกเฮาก็ย่างเฮาก็ย่างไปพุ่นแล้วสิเป็นหยังมันบ่บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันอยู่ในขอบเขตเรือนเราเองซี้นะ แต่ว่าสร้างเพิ่นนี่เฮ็ดปองไว้แล้วนี่
อ่าเฮ็ดปล่องไว้เนาะ
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดปองไว้แล้วนี่เฮ็ดปองกันไหลไว้แล้วนี่เนาะอ๋อรั่วนี่ดีสร้างกันเนาะ เบรกนั้นจุดประทันพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
ทางด่วน
<laughs> เออสร้างล้วนนี่ดินี่บ่บ่ไวดีได้ดิ วันนี้เพิ่นท่าได้นี่ เออ การก่อการเทโขกเทคานเพิ่นก็ถือว่า งามเนาะเนียบดีดิ ยอมรับว่าสร้างเพิ่น
แป้นแป้น งามพี่น้อง
เฮ็ดนี่โอเคอยู่พี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ถ่าแต่ดินเนาะถ่าแต่ดินมา อ่าถ่าแต่ดินมาแล้วก็ วันนี้เครื่องโครงหลังคามาวงกบมาก็ถือว่าสร้างเพิ่นมีได้เฮ็ดเลยบัดนี้เนาะ อ่าสร้างมีได้เฮ็ดแบบว่า ตั้งวงกบคือว่าก่อขึ้นที่นะ ทางเฮาก็เฮ็ดโครงอิหยังไปบัดนี้ห่วย จักว่าบ่ฮอด
บ่
เดือนซ้ำบ่จักอันนี้เนาะ
อันนี้นะ ถ้าถ้าเฮาคือเฮาอยากอยากมีประตูออกทางนี้นะ เฮาเฮ็ดแบบคือเรือนแม่อุษาก็จากไล่คือกันจักเนาะ
หือ
เฮาก็ให้มันเป็น ขั้นห้องทางทางทางตัวน้อยเลยนะ ได้อยู่ข้อยว่าเนาะ
เฮ็ดแบบใด
เอาคือเรือนแม่อุษาเด้ ตัว L เด้ แล้วก็มีทางออกพี่คือเก่าก็ได้คือกัน
บ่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 เฮ็ด เอาตามแบบนั้นแหละเนาะ
ตามคือเก่าบ่
บ่ต้องเปลี่ยนหลายเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวปวดหัวเนาะ
อ่ะ มันเอาเฮาเอาแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้ด้วยนะบ่ต้องไปเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้มันเดี๋ยวมันสิ เอาตามแบบเฮาเลยเนาะ <laughs> เอาตามแบบที่ว่าเฮาเว้ากันไว้เลยนั่นแหละพี่น้องเนาะ มันก็สิได้ห้องกว้างอะนะเรื่อง เรื่องหม้องอยู่หม้องเช่านี่มันบ่มีปัญหาดอกห้องนอนก็คือห้องนอนแล้วก็เฮาลงย่างย่างแต่เฮือนย่างแต่หน้าบ้านมานี่มันบ่มีปัญหาหยังดอกมันบ่ได้ใกล้นะพี่น้องเนาะ เออมันบ่ก็บ่ได้ไกลอะนะมันบ่ได้ไกลว่าเออจนถึงขั้นว่าโอ้ย่างอ้อมมาพี่อะนะ มันก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะ <laughs> เออ
มานี่แหละเนาะ
มันก็บ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้องเนาะคือหม้องอยู่ครัวกินเฮาก็มันก็เฮาก็มีเฮือนอีกหลังหนึงแล้วอะนะ
เรือนหลัง มีหลังหนึ่งเนาะ
สมมุติว่าเฮาก็เทิบออกมาในอนาคตเนาะก็เทิบออกมาก็ ก็สิเป็นหยังเฮาก็เฮ็ดประตูประตูอยู่พี่คือเรือนครัวมันก็บ่ได้ไปเกี่ยวข้องกับตัวนั้นเลยบัดนี้แฮ่งเด้มันก็บ่มีทางมันก็แบบว่าบ่ อ่าบ่มีทางอิหยังเข้าคอนอิหยังก็บ่คือว่าโอเคแล้วนะปิดเลยเฉพาะเลย
อ่า
คือว่าเฮาได้ได้ห้องกว้างพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาเอาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละมันจังสบายเนาะ
อ่าตาม แม่นๆตาม
บ่เฮ็ดก็สบาย
เฮาก็ตกลงกันแล้วนะ อ่า <laughs> จักหน่อยสร้างก็สิตามมันบ่ทันแน่เนาะเออมามื้อนี้เปลี่ยนอีกแบบนึงมามื้อมื้อเปลี่ยนอีกแบบนึงเนาะช่างเนาะ <laughs> ช่างก็สิปวดหัวแล้วอีกแล้ว <laughs>
เออเดี๋ยว
เออใช่เพิ่นเพิ่นเมื่อบ่ได้เมื่อสองคนแหละกินนี่เนาะ เออโดยโดยโดย หยุดก่อนเด้อช่างเด้อมื้อนี้เด้อ โดย เออๆใช้น้องสายพลไปทางใดเลย
ครับ มานี้
เออ
เอาอย่าพ้น
ไม่ใช่น้องสายพล
เอาล่างนี่
อืม โอเค เอาโฮมมาให้มื้อนี้
อืม
อืมต้องเอาโฮมมาให้สร้างเนาะ
ใจใจ
อันนี้หมะฮุ่ง เออ นี่ผักนี่เด้อน้องเด้อเอาไว้ลวกจ้ำแจ่ว
โดย
นี่ชิ้นแห้งเนาะ ชิ้นแห้งมีอยู่หกตอกยังไง นี่จะเป็นตอกเป็นตอกจังซี่
หกมัดเนาะ
หกมัด
หกตอกหน่อยหน่อย
หก
หกมัด
ฮะ
หกมัด
หกมัดจังหลายบ่
หกตอกบ่
ถ้าตอกมันหลายตอกเด้
หก นี่
หลายตอกเนาะ
หกมัดเด้
<laughs> หกมัด ชิ้นหมูชิ้นเอาไว้พึ่งไว้เด้อเจ้าเอาไว้เอาใส่นั่นไว้เด้อ
ใช้แยงนำบ่
ใส่แยงอ่ะ
ใช้แยงเจ้าอะนะ
แยงเอาใส่แยงแล้วก็ตากแดดไว้น้ำให้มันแห้งพี่
พึ่งไว้พึ่งไว้ จังหวะ
นี่ข้าวปุ้นอยู่นี่ไว้กินกับตำบักหุ่ง อ่าขอกิน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
อันนี้ห่ม
โอ้คักได้กบ
ซื้อครบมาครบมาให้สร้าง
คักบ่ เอาไว้เฮ็ดยามเบี้ยงยามมันจังบ่ฮ้อนแดดเด้
ยามดำนาก็คักเลย
ยามดำนาบ่ยามดำนาจะเอาน้องสายฝนบ่มื้อลำซอยนี่
ยัน
โดยไป
ให้บ่ <laughs> เนาะเอาถ่ายได้ดิ
ไปไป
เออ
เดี๋ยวเมื่อดำช่อยอยู่บ่ได้
เอาลำลายเอาลำหน้าซอยนี่
ขายหน้าก็ได้อยู่หรอวะ
ได้
โอเคใช่
โอ้เนาะเขาถ่ายอยู่ได้ดิ
ดีแล้วนี่
<laughs> เมื่อกลุ่มรถไถแล้วเนาะ <laughs> เออ อันนี้กรุ๊ปกรุ๊ปสี่ใบเนาะ
น้องไอโฟนมาช่วยได้
สามสี่คนมา
อ่าสามสี่สามสี่คน เออเจ้าก็มีหมวกเลยเลย
ได้ก็ได้ก็ชื่อไม้มาเลย
<laughs> เออ เออ
เอาพอแล้ว
เออพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ เพราะผู้ใดมีกะกะยานะคือสร้างคือบางคือสร้างก็คือยังเห็นเป็นใส่อยู่กินนี่สร้างสร้างไก่นะ เป็นมีแล้ว นี่ก็ใส่ก็ได้ ปั่นกันใส่เนาะ อ่ากรุ๊ปพี่น้องเอ้ยนี่
เอาผู้นั้นได้เราบ่มีอ่าให้เราตัวนี้ใช่
เออผู้นั้นแหละอ่า นี่กรุ๊ปก็ผมซ้ำหมวกก็ใส่นู่นจักเนาะ
โอ้ยผมทำกันนะเนาะ
อืม
เชิญมีบ่น่ะ
หืม
เจ้าน่ะบ่ต้องเชิญมีแล้ว
บ่ต้องเสริมบ่
ใบเดียวก็พอแล้ว
<laughs> เออซื้อกรุ๊ปมาให้ไว้เฮ็ดโฮมเด้อ อ่าไว้ให้ทั้ง อ้ายเพิ่นผู้นั้นนำ อ่าอ้ายชื่อชื่อหยังก็เพิ่นน่ะ
ตุ้ย
ตุยวะ
นายตุ้ย
อ่านี่ทางสาวบุญกำลังสัมภาษณ์เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อมามาพี่ก่อนก็ได้ มาบอกน้องสายฝนเพิ่นก่อนมาเปลี่ยน ช่างเพิ่นก็หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า เครื่องเฮายังบ่ทันได้มานะ ก็ใช้เวลาแน่แล้วเพราะว่าเพื่อเฮา อ่านั่นนี่นะ
ถือว่าประเทศนี้ไหวอยู่ขว่าเนาะ
ถือว่าไว้เพิ่นจะได้ถ่าเฮาเนี่ย ก็ก็ปกติอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องได้ถ่าแน่นะเฮาก็ต้อง
เราต้องรอเครื่องเนาะ
เออเพื่อเฮาไป ซอกหาเครื่องนั่นนี่นะมันก็บ่ว่าว่าสินั่นเลย ในการสั่งมันก็ต้องได้รอรออีกเนาะ อ่า คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดนี่ หางามเด้เพิ่นก่อเนาะ ฮะ สองนาทีบ่โอเค พอเด้ น้องเพิ่นใส่นั่นแหละ เอาใส่ไว้เลยตากแดดไว้เลยโลดน้อง
เออเอามาเอามาตากแดดที่ก็ได้
<laughs>
ว่ามันยังบ่เข้าหรอก โอ้คักดี
เออในเรื่องเลยเนาะน้องเนาะ
โอ
เด้
้ สามชั้นบาดนี่
โอ
สามชั้นสี่ชั้น
้ขอท่าเนาะ นี่โอ้
ไม่เขา
บ่โอเคอยู่เด้นี่ก็เนาะให้กูมีเด้นี่
แม่น
เอาอย่างชูไม่ได้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวมีแนวมากัดเด้
อ๋อยันมาน้อยยังมายังมาจองฮะ
บ่ถึงแล้ว
บ่ถึงบ่
บ่ถึงบ่
อ่า
เบิ่งน้ำแน่เนาะ
โดย
น้อยกัดมาให้แล้วเนาะ
บอกว่าว่าสิย่างบ่เห็นได้ดิ
อืม ฮ่าเถอะเอาเด้อน้องเด้อนะมายังมายืนอยู่นี่ก่อนสิว่าสรุปแล้วห้องอ่ะสิสิคั่นไปนี่ให้ได้บัดนี้เด้อ
โดยโดย
อ่าคั่นแบบอันอ่าแบบใดแบบคนละห้องคือคือว่าเว้าชีวิตน่ะนะ
คนห้องยาวเลย
โดยมันเป็นห้องยาวเลยนี่เลยงามแล้ว
เออ เออมันมันสิกว้างอะนะ
แม่นแม่นถึก
อ่า
บ่แสนว่ามันสิกว้างแน่
ตัวนี้ตัวนี้ห้องหนึงตัวนี้ห้องหนึงแหละถือว่าแบบโอเคเลยบัดนี้
โดย โดยโดย
อยู่คนละห้องเลยบัดนี้
คนละห้อง
อยู่แบบกว้างๆเลยตีลังกานอนเลย
โดย แม่นขอบคุณหลายๆ
ทุกมือแขนเปกันไปแล้วเนาะ
โดยแล้วแต่บ่แสนสิเฮ็ดให้แหล้ว
<laughs>
แบบใดก็ได้นะ
เดี๋ยวเนาะ อืมกะคือว่าน่ะ
เราว่าคืนนี้ถ้าว่าสิไปถ่ายก็ไปถ่ายคลิปเราอยู่เรือนพู้น
ไผ
สร้างกินนี่
อ๋ออยู่เพื่อนเพิ่นไกลบ่
บ่ได้ไกลนี่นะบ้านบ่ได้ไกลปานใดก็เรือนช้างอันนี้
อื มอืมอืมอืมเป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นพาแล้วเพิ่นเมื่อก่อนก็ได้แล้วเราจังว่ากันเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
ผู้เราบ่สำบายเมื่อกี้นี่
อ่า อืมอืมอืม
แม่นเป็นไข้
สร้างเพิ่นก็เพิ่นมาเฮ็ดแต่เช้าแม่นบ่เนาะเพิ่นมาหยังมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังก็
มื้อเช้านี้เพิ่นมาฮื้ออันนี้เด้อฮื้อแปลนฮื้อแบบ
แกแบบ คานนี้
อ๋อเก็บแบบไทยคานนี่บ่ตัวนี้เพิ่นเทวานนี่บ่นี่น่ะ
นี่แหละ โดย โดยวานนี้
ก่อก่อวานนี่นี่เนาะ
แม่นเพิ่นมาแกะแบบเช้านี้
เอ่ อไวเนาะ
โดย
อ่า
ตัวนี้
บัดดินเด้จ้ะเนาะเป็นจั่งใดเรื่องดินเด้จ้ะ
จังหวะสว่าบ่แซนโทรหาเขาเอง
อืม
ต้องโทรหาหมอหลานะ
น้องก็บ่กล้าโทรแล้ว
ฮะ
เบิ่งข้อยสิโทรตอนนี้เลยนี่
อ่าโทรอยู่
น้อง
ข้อยมีเบอร์เพิ่นอยู่เดะข้อยสิลองโทรถามเบิ่งเด้อ
โดยโดย
อ่าไอ้ก็คือบ่เห็นวะข้อยส่งเบอร์เบอร์ข้อยให้ตู้โจยเพิ่นนั่นเด้เก้าสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งสาม
มันสิจดไว้
สามสามหนึ่ง
เออ
แปดฮะ
เออหนึ่งแปดนั่นที่นั่นแต่ท้ายมันนั่นแหละ
เห็นบ่เก้า
เก้าเก้าเท่าไร
อ่าเก้าสามหนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่ง
สาม
สาม
แล้วก็สามสาม
สามสามตัว
อืมอีกอีกสองตัวอีก
สองตัว
นี่เด้
อีกสองตัวบัดนี้นะ
เลขสามอะไรอีกสองตัว
อ่าอีกสองตัวอ่าสามแปดหนึ่งบัดนี้
แปดหนึ่งมัน
แปด
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะน้องสายฝนคือเขียนเป็นว่าบ่ได้เรียนเคยเรียนอยู่บ่
เขียนอยู่
ฮะ
เขียนเป็นแต่อ่านบ่เป็น
อ้าวตัวเลขนี่ได้เนาะ
ตัวนี้ได้แต่ตัวหนังสือบ่ได้
เออ เออเห็นบ่จ้ะสองศูนย์สองเก้า
สาม
หนึ่งสาม
หนึ่ง
เฮ้ย
สามสามมัน
เก้าสามหนึ่งสามสาม
เก้าสามเนาะข้อยไปเขียนเก้าข้อยเขียนผิด
สามสามโตอยู่พี่เนาะ
เก้า สาเก้าสาม หนึ่งสาม เก้าสามหนึ่งสามสามโอ้เลขอะไรมีแต่สาม
แปดหนึ่งมาเนี่ย
แปดหนึ่งหมดนี่เนาะ
แปดหนึ่ง
เดี๋ยวจะลองโทรเบิ่งเด้อ ต้องโทร ตอนนี้ได้แหละพี่น้องจะฮู้เนาะว่าเพิ่นสิมาส่งตอนใด แต่ว่าเงินน่ะก็คือเพิ่นมาส่งก็เงินก็ ก็เดี๋ยวให้ทางบ่ได้เพิ่นมาจัดการบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเข้าให้อยู่แล้วนะ
โดย
เพิ่นก็บอกไว้แล้วว่าคันว่าเข้ามาก็ให้เพิ่นมาถอกรถว่าซั่นนะ
เนาะ
บ่ได้เราบอกแล้วเราบอกว่าซั่นไว้แล้ว ฟ้าร้อนเลยพี่น้องเอ้าแฮงอีหลี
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้ายสบายดี
เจ้า
โดยอันนี้มันอ่าที่ว่าส่งดินน่ะบ่
แม่นแม่น
โดยอันตอนนี้จกอยู่ไสเนาะดิน
จกอยู่ทั้งเบนาค่ายไหน
ทางเวนาทราย
นี่
อ๋อ
เจ้า
อัน
มาส่งให้ว่าเพิ่นตู้โจยนี่สิ
เพิ่นเพิ่นตู้โจยนี่เพิ่นเพิ่นมีมีผู้โทรบอกได้บ่
แม่นเพิ่นโทรบอกแล้วข้อยยังบ่แล้วเวียกข้อยข้อยเข้าไปบ่ได้นะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นมื้ออื่นบ่หรือมื้อฮื้อแล้วสิได้อยู่
อ๋อมื้อประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
แม่นมันเจ้าก็ข้าวแห้งเลยข้อยก็ไปบ่ได้เลย
อ่าบ่เป็นหยังมีแต่ว่าอ้ายสะดวกมาตอนใดก็มานะเพราะว่าเราอยากรู้ว่า
เจ้าเจ้าเจ้าค่อยคิดว่าค่อยนัด
สิมาส่งให้บ่นะ
ค่อยนัดกันแนวนี้นะวิทย์บุญบังไผได้บ่
อ๋อ
บุญ
เพราะว่าบุญวันที่ยี่สิบเก้าเด้
มังหลาย
เพราะว่า โอเคโอเคอ้ายโอเค
เจ้าเจ้าเจ้าคันว่าสิย้ายรถไปใส่เฮือนหลังเราบ่เรียนมันก็สิบ่รอดคือกัน
โดยโดยขอบใจเด้อโทรโทรถามเบิ่งอะนะ โดยโดยโดย
เจ้าเจ้าเอา
โอเค อ้ายโอเคขอบใจหลายๆ โดย อ่า
วิทย์บุญ
ถ้าว่าเราบ่เอานำเพิ่นก็ สิเอานำไผเนาะมันบ่มีไผจกเนาะ
เด้อ บ่มีไผจบ
ก็ต้องรอแม่นบ่ล่ะเนาะเพราะว่าในการเราเอาดินนี่
ต้องรอ
อ่าอยู่ไสก็ตามพี่น้องเนาะแต่ก็ต้องก็ต้องได้รอคือเก่าเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ก็ต้องได้รอเพราะว่าสมมุติว่าเพิ่นมีอ่ามีทางนี้แน่แล้วก็ทางนั้นแน่เราเอาทางใดก็ได้เราเลือกได้อะนะ
แม่น
ในกรณีเป็นแบบนี้เราต้องได้ท่าเนาะ ในกรณีแบบนี้เราต้องได้ท่าพี่น้องเนาะท่าถ้าเพิ่น เพิ่นมาส่งก็คือว่าไล่อะนะ ก็บ่เป็นหยังเราก็เฮ็ดอย่างอื่นไปท่านี่ขอบเขตทางนอกกันคือว่าเครื่องอื่นมาก็ทางช่างเพิ่นก็ขึ้นโครงหลังคาได้เราก็ก่อไปได้คือเก่าเนาะอะนะ
แม่น โดยโดย
อ่า ดินนี่จั่งใดเราก็ได้ยู่เข้าอยู่แล้วเนาะเอาเข้านำดังก็ได้เนาะน้องเนาะ
แม่น โดย
อ่าโอเคเรารู้แล้วก็บ่เป็นหยัง
บ่เชน บ่เชนบอกเวียกให้เขาแหละเขาเฮ็ดแล้วบ่ล่ะ
เพิ่นว่า หือ อ้าว
เขารอยบ่ บ่
ง่วงนอนละบาดเด้ สร้างสิกลับบ่ เอาพักพักผ่อนก่อนได้สร้างเด้อ อ่ารอเบิ่งพังอีกบางมื้ออื่นมื้อมื้อฮื้อพุ่นแหละจัง จังว่ากันใหม่เนาะ อ่า
เครื่องมาก่อนเนาะ
อ่าเครื่องมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หาเครื่องก่อน ทีแรกได้พักผ่อนนำเนาะ
มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละเนาะ
อืม โดย มื้ออื่นก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาส่งจักโมงเด้อคันคือว่าเฮาสั่งกันเนาะ มันก็ต้องได้รอหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็อย่าเฮาก็ฮู้มื้อนั้นมื้อนี้ก็จั่งว่ากันเนาะ
เจ้า
อ่า เพื่อสั่งเครื่องมันก็ใช้เวลาแหน่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวพักผ่อนนำช่างเอ้ย
อืมบ่เป็นหยัง
โดย โอเคโอเคเนาะเรื่องลินกับเพิ่นว่าปิดวงไพ่เพิ่นว่าวันที่หยัง
มึงไป
เจ้า
นี่ที่เช้าเช้าเช้าสี่บ่มัน เช้าห้า
มื้อนี้เช้าห้าบ่
เช้าห้า
ยี่สิบห้า
หกเช้าเจ็ดแปดเช้าเก้า
อ๋อ
นี่โดนอยู่
กะกะท่าก็ได้แล้วเฮ็ดจั่งใดซะมันมันบ่ได้มีผู้จกเด้คันนอกจากเพิ่นเนาะ
แม่น
เออก็มีแต่ทางสาขาเพิ่นนั่นตกอะ เฮาท่าก่อนก็ได้ท่าแหละ
ถ้ามีกบหยังมาก็ตอนนั้นไปก่อนเนาะ
บัดนี้ เออวงกบมาก็เพิ่นก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปได้คือเก่าแหละแต่ว่าดินเราเข้านำหลังอยู่แล้วอะนะ
โค้งกับเข่งกับถ่าได้ทำมาใหม่มาไม่ยากเนาะ
อืม โดยโดย อ่าถือว่าครึ่งหนึงเลยเด้นี่สร้างเฮ็ดนี่ครึ่งเลยเด้นี่
เริ่มเครื่อง
สมมุติว่าเพิ่นก่อตัวนี้ปิดปุ๊บนี่เทคานปุ๊บนี่ถือว่าห่วย โอเคเลยบาดนี้มีแต่คันมีแต่เทคานตัดตัวนั้นก็ก่อนตั้งวงกบขึ้นเลยบาดนี้เนาะ <laughs> อ่าไวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาๆโอเคเข้าใจหลายๆเนาะทางว่าบุญเผยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยผู้
ทำเป็นจากเฮ็ดก็ได้อยู่นี่ก่อที่ขึ้นเทคานนี่ก็
มันก็พอกระเทินน่ะนะเพิ่นเออมันมาเฮ็ดทีหลังก็ได้ตัวนี้น่ะ เพิ่นได้หยุดแล้วก็หยุดไปก่อน อืม
ทำนะ ทำคนมันหลายคนอยู่ไว้อยู่
เออครับ อืม
ทำก่อนคือ
พักก่อนเนาะ อ่าสรุปแล้วตัวนี้ยังสิปิดอยู่เลยพี่น้องเด้อเนาะบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ อ่าไวขนาดเลยทางสร้างมันก็กลับก่อนบาดนี้ เอาขอบมุกขอบใจหลายๆสร้างอยู่ดีมีแฮงเด้อ <laughs> อ่า อ่าโธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสำบายดีพี่น้องเอ้ย